อันดับแรกคือตรงเนี้ยพังหมดเลยค่ะปกติถ้ายายฉันอยู่ตรงนี้ก็คือจะแบบไม่ไม่รกแบบนี้แน่นอนอันนี้น่าจะเป็นแพกลางน้ำของพวกเราเนี่ยแหละโดนรื้อมาไว้ข้างบนแล้วอุ้ยจะร้องไห้อ่ะเธออันนี้คือเขียงที่เราทำกับข้าวด้วยกันในเทปปลาแซลมอนอันนี้เป็นห้องครัวของยายอุ้ยมะม่วงหาวถือว่าแบบยังกินได้นะอุ้ยลูกนี้สวย
เอาลูกสวยๆดิ เอาไปทำน้ำปลาหวานได้อยู่
เออเนี่ยทำปลาหวานได้แต่จริงๆอ่ะที่ตั้งใจมาสวนยายอ่ะเพราะว่าตูมอยากจะมาอัปเดตคือตูมเชื่อว่ายายคงอยากเห็นสวนเขามีชีวิตตูมตัดสินใจแล้วครับว่าตูมจะกลับมาทำรายการที่สวนยายอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube DJ MATOOM ทุกๆคนนะครับ ทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับบรรยากาศที่มะตูมอยู่นะครับ ตอนนี้มะตูมก็กลับมาที่สวนคุณยายนะครับ หลังจากที่มะตูมเนี่ยไม่ได้มา หนึ่ง ปีเต็มครับ จริงๆเนี่ยมะตูมตั้งใจจะเข้ามาหาสวนยายบ่อยครั้งมากๆเลยครับ แต่ว่าต้องยอมรับว่าช่วง หก เดือนแรกนี่คือแบบทำใจแทบไม่ได้เลยพูดถึงสุพรรณแล้วน้ำตาจะไหลเลยก็คือแบบว่ามันเป็นช่วงที่เราแบบว่ารักษาจิตใจตัวเองนะครับแต่ตอนนี้นะครับหลังจากที่ยายก็จากเราไปแล้วครบรอบหนึ่งปีพอดีนะครับมะตูมก็แวะกลับมาสวนยายที่ไม่มียายครับก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตั้งแต่ที่ยายไม่อยู่แล้วอะถ้ามะตูมมองด้วยตาเนื้อตอนนี้ก็คือสวนโทรมไปเลยกลายเป็นว่าจากปกติที่เราเห็นมันจะมีต้นหญ้าสีเขียวมีแพกลางน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือยายนอนที่เนี่ยยายยายจะนอนในนี้เลยก็คือนี่เป็นที่ที่ยายนอนเลยแต่ว่าพอยายไม่อยู่หนึ่งปีอ่ะมันก็อาจจะเปลี่ยนสภาพไปเยอะมากแล้วก็ตูมก็เชื่อว่าไม่มีลูกหลานหรือญาติคนไหนกล้าเข้ามายุ่งย่ามอะไรในสวนและพื้นที่ของยายนะครับแต่มะตูมเนื่องจากว่าเป็นหลานที่ยายเนี่ยรักมากรักมากก็ต้องเข้ามาดูหน่อยว่าแม่ยายหนูมาดูสวนยายตอนนี้ว่ามันเปลี่ยนไปมากขนาดไหนอันนี้เป็นต้นมะม่วงที่เราเคยสอยด้วยกัน ยายหนูเข้ามาดูเฉยๆไม่ได้เข้ามาขโมยของ อันดับแรกคือตรงเนี้ยพังหมดเลยค่ะปกติถ้ายายฉันอยู่ตรงนี้ก็คือจะแบบไม่ไม่รกแบบนี้แน่นอนแล้วก็น้ำจะใส จะไม่มีเออจะไม่มีจอกแหนอะไรอย่างเงี้ยขึ้นตายแล้วแพกลางน้ำที่ฉันตกปลากับยายหายไปไหนอะเนื่องจากว่าพอมันไม่มีการใช้งานมันก็กลายเป็นผุพังอะอันนี้น่าจะเป็นแพกลางน้ำของพวกเราเนี่ยแหละโดนรื้อมาไว้ข้างบนแล้วปกติตูจะนั่งอยู่กับยายตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นอุ้ยจะร้องไห้อะเธออันนี้คือเขียงที่เราทำกับข้าวด้วยกันในเทปปลาแซลมอนเขียงยังอยู่ที่เดิมครับแต่ว่าเป็นปีอะที่ไม่ได้มีใครเข้ามาทำอะไรตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าของใช้ของยายไปหมดแล้วบริจาคไปหมดแล้วอันนี้เป็นห้องครัวของยาย น่าจะยังไม่ได้รื้ออะไรออกตูมน่าจะยังไม่ได้รื้ออะไรเลยแหละไม่อยากรื้ออะไรด้วยก็คือเดี๋ยวอาจจะแบบต่อเติมนิดๆหน่อยๆแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องถางหญ้าเพราะว่าข้างในน่าจะเดินเข้าไปไม่ได้แล้วเพราะว่าตรงจริงตรงนี้คือที่ตูมกับกับยายจะตกปลาด้วยกันปลาน่าจะมีอยู่แหละแต่ว่าปลายายอย่ากินเขายังไม่กินเลยยายไม่ให้ใครมาตกปลาเขามัวซัวนะเขาคุยกับปลาเขาทุกตัวนะหุยเธอตัวนี้เราไม่ทิ้งเหรอแม่
เอาไว้เถอะนะ
นี่ของยายอะเนี่ยอันนี้เขาสูบน้ำทำไมอะ
เออสูบปลาสูบปลาไปเพราะว่าคนมันเข้ามาขโมยปลาเยอะใช่ป่ะ
แต่เมื่อก่อนตรงเนี้ยมันมีดอกบัวมีเก็บบัวมีอะไรเลยนะ
ใช่ปลามันกินหมดก็ก็คือแม่ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาไง
มันมันมันเป็นที่ที่ของยายอ่ะอาณาเขตยายมันไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายได้อ่ะ
เอาเนี่ยบนบ้านที่เราขึ้นก็คือ อี พี สุดท้ายที่เราขึ้นไปเปิดจดหมายจำได้ไหมนั่นแหละแล้วยังไม่ได้ขึ้นเออมา
ก็ไม่มีใครขึ้นอีกเลยหลายๆคนถามว่าอ้าวแล้วตูมมาทำอะไรยายไม่อยู่แล้วส่วนยายที่ไม่มียายตูมมาทำอะไรก็คือเราสองคนน่ะมาเยี่ยมยายจริงๆอ่ะคือใกล้วันครบรอบการจากไปของยายครบรอบหนึ่งปีใช่ไหมครับเราก็มาหายายที่สวนแล้วก็เผอิญแม่เพิ่งกลับจากเมืองนอกพอดีด้วยก็เลยแบบตั้งใจว่าจะมาเก็บผลไม้ที่สวนเหมือนกับที่เคยทำกับยายก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าไม่มียายอ่ะ
จะเก็บได้ไหม
ไม่มียายมาบอกว่าต้องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตูมจะไปเก็บมาให้แม่ปอกดูซิว่าเราสองคนน่ะแม่ลูกอ่ะจะรอดไหม
ปอกได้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 ปอกกล้วยใช่ไหมปอกกล้วยใช่ไหม
ไม่ใช่
ในนี้จะปลูกอะไรบ้างครับพี่มะตูม
โหมีมะอะไรบ้างรู้ไหม
นี่ไงคะมะพร้าว
มีมะตูมมีมะพร้าวมีมะมะม่วง
มะม่วง มะละกอ
มะละกอมะยม
มะยม
มะยงชิด
มะนาว
มะนาวมะกรูดมีประมาณเก้าป่ะ
มะนาวเยอะเป็นยี่สิบเลยมะอะ
เออมีเยอะมากมีเยอะมากแต่ว่าตอนเนี้ย
เป็นมะ มะยมแดงมะยม
มะเมียมะแม่มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหยโอ๊ยยายเจ็บนะอ๋อยายถีบ
อันนี้น่าจะเป็นลิ้นจี่
อันนี้คือรันเวย์ของยายนะยายนงเขาจะต้องเดินแบบตรงเนี้ยทุกเช้า
ใช่
อันนี้คือยายเดินแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เขาเดินอย่างนี้แหละค่ะเขาเดินอย่างนี้แหละ
เอางี้ไปเก็บผลไม้ดีกว่า
คือของที่ยายปลูกจะอยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ยตะขบ
ไม่ใช่มะม่วงหาวมะนาวโห
อ๋อมะม่วงหาว
อ่ะอันนี้อันนี้ยังคงมีอยู่
อุ้ยมะม่วงหาวถือว่าแบบยังกินได้นะ
นี่ไงลูกดำๆเนี่ยเขาว่าอร่อย
เขากินลูกแดงลูกดำคือยังไม่สุก
ไม่ใช่
เอาเหรอ
มันมันชมพูแล้วก็ไปแดงแดงแล้วไปดำ
ต้องมียายจริงๆเนาะมึงขนาดแค่นี้เรายังไม่รู้เลย
อันนี้คือเขาว่ากินแก้เบาหวานดีมาก
อันนี้ฝาด
อุ้ยยางน่ากลัวเพราะว่าปกติถ้ายายอยู่ยายเขาจะทำเองไง
อืมอร่อย
อันนี้อร่อยเขาแก้เบาหวานไง ไว้เลือดเลือดเลย
อืม อืมอร่อยอ่ะอันนี้เราเก็บได้แล้วหนึ่งมาก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่แต่ตูมจำได้ว่ารอบที่แล้วตูมอ่ะก็มะละกอต้นนี้แหละที่ไปเก็บกับยาย
มันนานแล้ว แต่ตอนนี้ก็เก็บได้นี่แต่ไม่มีลูกเก็บใบมันไงเก็บใบไงคะ
เก็บมาทำอะไรล่ะเก็บใบ ซึ่งถ้าเกิดใครจำวิวนี้ได้มันคือวิวที่เราเคยมาถ่ายกับยาย อี พี หนึ่ง
อ่าใช
ยายเล่น่มุกรับโทรศัพท์ตรงนี้เอามะละกอมารับโทรศัพท์
ใช่ ใช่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 ทีนี้เราจะบุกไปไม่ได้แล้วเพราะว่าแม่ตัดไผ่ไปนั่นต้องเดินยาก
งั้นมีตรงไหนที่เก็บได้บ้างที่ไม่ใช่ตรงตรงเนี้ย
ก็มีมะพร้าวไงคะ
มีอะไรบ้างพี่ มะม่วงอยู่ตรงไหน
เออนี่เขาเขารู้เอามะพร้าว
พี่พาไปหน่อยได้ไหม คล้ายๆจุดไฟ
อ๋อเดินทะลุไปได้ตรงนั้น
ไหนมะม่วงอ่ะ
ฝั่งนู้นไง
ไหนต้นไหน
อ๋อนั่นไงโอ้โหเป็นพวงเยอะแยะเลยน่ะ
เออมา
โอ้ยอย่างงี้ก็ไม่ต้องใช้ไม้ก่อน
ไม่ต้องใช้ไม้สอยแล้วเหมือนยายรู้ว่าอีมะตูมไม่มีความสามารถก็เลยโน้มมาให้อ่ะไม่ยายดูถูกความสามารถหลานหรอเดี๋ยวเก็บให้ดูไม่อยู่ก็ทำได้จ้ะอุ้ยลูกนี้สวย
เอาลูกสวยๆดิเอาไปทำน้ำปลาหวานได้อยู่
เออเนี่ยทำปลาหวานได้
อืม
แต่ลูกบนบนน่ะ
ตุ่มสูงตุ่มก็นม
หา
โน้มดูเฮ้ยระวังมดแดงนะ
ลูกไหน
มดแดงเยอะเลย
รังมดแดงด้วยแม่
ยายไม่อยู่ก็กลัวมดเพราะถ้ายายอยู่มดไม่กัด
ยายกัดหมดค่ะ ได้แล้ว เอ้า กูดึงกูดึงผิดด้าม นี่โอเคยายหนูรอดแล้วมีมะม่วงกินอ้าวออกไงอ่ะยาย มาเรียบร้อยแล้วนะครับ mission วันนี้ก็คือลองมาเก็บผลไม้ในสวนยายแบบวันที่ไม่มียายถ้าเกิดเทียบกับ อี พี ที่มาตอนนั้นกับตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าผลไม้ของมะตูมเหลือแค่หนึ่งชนิดก็คือมะม่วงคือต้องยอมรับว่าตูมไม่สามารถเข้าไปเก็บได้แบบจริงๆเพราะมันรกมากมันรกแบบรกมากตั้งแต่ไม่มียายอยู่ก็คือปล่อยผลไม้อยู่ตรงนั้นเลยอะซึ่งผลไม้ยายยังดูสุขภาพดีอยู่นะคือยายตอนอยู่อะยายไม่ใช่แค่รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะยายนั่งคุยกับต้นไม้ยายเปิดเพลงร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังมันมีส่วนช่วยนะมันเลยทำให้ผลออกมาดกงามงดงามมากๆยายนี่คือถือไมโครโฟนอะร้องเพลงในสวนเลยนะแล้วตูก็มีโอกาสได้กินผลไม้สวนยายตลอดทุกครั้งตั้งแต่เด็กยันโตก็คือต่อให้อยู่กรุงเทพยายก็จะเก็บของในสวนไปให้หรือแม้กระทั่งไปอยู่เมืองต่างประเทศยายก็จะส่งมะม่วงจากสวนนะไปแบบสิบโลอะฉันได้กินผลไม้สวนตัวเองตลอดจนโตแต่ว่าตั้งแต่ยายเสียไปอะตูไม่ได้เข้ามาแล้วไม่ได้กินอีกเลยเนี่ยวันเนี้ยจะเป็นวันแรกที่ได้กินผลไม้สวนยายในวันที่ไม่มียายอยู่แล้วนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะอร่อยเหมือนเดิมละมั้ง
ไปปอกเองกินเองไหม
จะดูถูกกันไปแล้วต่อให้ฉันเป็นคนที่ยายทำให้ตลอดเวลาก็จริงแต่พอยายไม่อยู่แล้วก็มีความสามารถเพราะมันเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขามันก็ต้องมีอะไรบางอย่างมาเรามีที่ปอกอัตโนมัติป้าแบบที่มันเป็น
ไม่ใช้ที่ที่ที่ปอกผลไม้
อยากบอกแข่งกับหลานตัวจริงไหมคะ
วันนี้หล่อนกลับมาหล่อนคงมั่นไม่ได้แล้วสินะเพราะไม่มีใครคุ้มกะลาหัวหล่อนแล้วไปเก็บสวน อันนี้ก็เป็นยายฝนก็เป็นอีกหนึ่งหลานยายเนาะหลานคนสุดท้องที่แบบยายได้ถ่ายทอดวิชาไว้
เสร็จพินัยกรรมยังคะความจริงอาจจะมีชื่อฝน
อีฝนมาได้ตั้งแต่หวยแล้วค่ะ ไม่ต้องพูดถึงพินัยกรรมอีฝนมันถูกหวยไปคนเดียวแล้วค่ะ คือเนื่องจากว่าฉันเป็นลูกหลานยายนงซึ่งยายนงเนี่ยเป็นเจ้าของสวนเพราะฉะนั้นเนี่ยสวนยายไม่มียายแต่ถ้ามันมีหลานมันก็รอดนี่จะเป็นอีกหนึ่งเมนูโอ้โหโถเอ็นดูมากเอาทำมาเอามาทำไม
เอามาลอง
อ่ะเอามาลอง
อันนี้ใส่น้ำจิ้ม
อ่ะเดี๋ยวลองปอกให้ดูก่อนเราต้องเริ่มจากการล้างยางเขาก่อนเนาะ ปึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่แล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วอย่าอย่ากำกับยายสอนไว้
เหรอ
เดี๋ยวก่อนสิมันกำลังจับองศาตัวเองอยู่ปกติยายเขาทำให้ไงแต่เนี้ยยายไม่อยู่แล้วก็ต้องทำเองเฮ้ยโอเค
ได้อยู่นะไม่กินเนื้อด้วย
ใช่กินแต่หนังเลย อา
โอ้หยิบ่ โหหยิบมีดน่ากลัวไง
มีดดีแต่ถ้ายังไม่ค่อย
ไม่ใช่กลัวนิ้วไง
ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะที่เห็นอยู่ก็คือนิ้วปลอม นิ้วกูไปตั้งแต่แปดขวบแล้วเป็นหลานยายอะ ทำไมทุกคนต้องมายืนลุ้นให้กำลังใจหลังกล้องขนาดนั้นนะ เสียดายอะไรมึงไม่มีอะไรให้แดกอีดอก อุ๊ยยายดูสิหลานยายมันเอาอีกแล้วนะ หรอถ้ายายรักมากอะยายมีคนอยากไปกับ
เหมือนร้านขายเหมือนร้านขายผลไม้
ก็ปอกเหมือนร้านผลไม้ทั่วไป
โอ้โหเนื้อ
เมื่อกี้คือชิ้นเมื่อกี้คือดังปักเลยอ่ะ
ไม่ใช่มันคือไอ้นี่เปลือก
หนัง
ทำไมอ่ะ ยายถ้าเกิดมีทีมงานลบหลู่ยาย มึงลบหลู่ยายกูมึงกำลังบอกว่าสิ่งที่เขาสอนกูมามันไม่ได้เข้าไปในหัวกูเลยมึงกำลังหาว่ายายกูเป็นคนสอนที่ไม่ดี
ยายสอนดี
คนท่องไม่น่าจำ
คนเม้นต์มาฮะว่าตูมอ่ะได้ฝีมือยายมาไหมเดี๋ยวกูก็นุ่งข้าวต้มมัดโชว์แม่งเลย
นุ่งข้าวต้มมัด
นึ่ง นึ่งเดี๋ยวกูก็นึ่งข้าวต้มมัดโชว์เลย
และจำสูตรได้ไหมคะ
ไม่ยากอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เล็บมือ
พี่ตูมกับข้าวที่ยายเคยสอนทำจำได้บ้าง
จำได้หมดทุกอย่างยายทำให้หมดเลยนะแกงเขียวหวานส้มตำน้ำพริกกะปิผัดดอกสโหน
สโหนสโหน
สโหนแล้วก็ข้าวต้มมัดข้าวต้มกล้วยทำได้หมดเลย
ยายจำได้ไหมคะ
โถจำได้หมดเลย
แกงเขียวหวานก็ได้ครับต้องใส่อะไรบ้าง
แกงเขียวหวานใส่แกง ก็คือพริกแกงไงพริกแกงเขียวหวานกะทิมะเขือ
จะแกงเปล่า
อืมมันเกินไป
แกงได้นะมีหมดเลยแค่หั่นไก่เอง
ก็มีไก่
เออ
มะเขือมะเขือพวงที่ยายให้กูไปเก็บ
ใช่
แล้วก็มีพริกพริกนี่ไว้ประกอบตอนสุดท้ายเป็นพริกชี้ฟ้าก็ได้
แล้วใช้ใบอะไร
ใช้ใบโหระพา ได้แล้วเรียบร้อยนี่เย้
มันต้องหั่นพร้อมทานด้วยค่ะ
ไม่มีใครตบมือให้กูเลย
ต้องใช้เขียงปะไม่ต้องหั่นบนใบตองเลย
เลยครับ
ฝานทีนี้แหละยากนะนะนะโจทย์อ่ะ
ยำมะม่วงอะได้ไหม
ซื้อแดกเองหน้าวัดเขามี พอแล้วพอแล้วพอแล้วประมาณนี้ ส่วนยายแบบไม่มียายแต่มีหลานมาเก็บมะม่วงยายเริ่ม หุยชอบแบบมะม่วงยายทำให้โบคลายแบบ
กำลังจะกำลังจะพูดอยู่
โบ เฮ้ยอร่อยนะ
มันไม่เปรี้ยวมากนะ
หวานนอกไส้ลองกินดิ
ไม่เปรี้ยวมาก ไม่เปรี้ยวมาก กินได้ ไม่เปรี้ยวมาก
อืม แปลว่าเปรี้ยว
อันนี้น่าจะเป็นแก้วขมิ้น
แต่อร่อยนะคะ แต่มะม่วงอร่อยอยู่
อืมอ่ะทุกคนชิม
เออ มะม่วงไม่เปรี้ยว ให้เขาตักเอง
อ๋อ
นึกว่าจะบอกผมอ้าปากรอ
ไม่ได้เล่นมุกนะเมื่อกี้ให้คนรถกูที่เขาเนี่ยชมกูอยู่คนเดียว ยัง
เฮ้ย ได้
มาว่ะแจ้งเกิดอีกแล้ว ไปไงพี่เต๋
ยังไง อยู่เป็น
โบนัสโบนัสมาตั้งแต่กลางปีไม่ใช่สิ้นปีอย่างที่เขาลือกันถือว่า mission นี้สำเร็จมาตุ้มเก่งมากจริงๆอ่ะที่ตั้งใจมาสวนยายอ่ะเพราะว่าตุ้มอยากจะมาอัปเดตอยากจะมาดูว่าหลังจากที่แบบเราไม่ได้เข้ามาตรงนี้หนึ่งปีก็คือยายจากตุ้มไปวันที่สิบสองสิงหาคมอะครับมันกระทันหันมากๆเลยก็คือวันแม่มันเป็นเช้าวันแม่ที่แบบเปลี่ยนชีวิตลูกหลานทุกคนไปตลอดกาลเลยครับมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าวันที่เราได้กลับมาวันที่เขาไม่มีเขาแล้วอะสวนมันเปลี่ยนไปจริงๆมันเปลี่ยนไปแบบมันคือสวนเดิมที่ไม่มีอารมณ์เดิมอยู่เลยอะครับมันเป็นสวนยายที่ไม่มียายมันเป็นสวนที่เคว้งคว้างเหงาแล้วก็ว้าเหวนะถ้าตุ้มมากลางคืนนี้ตุ้มแอบน้ำตาซึมอยู่นะแต่ว่าเราบอกกับตัวเองแล้วว่าถ้าเกิดวันที่ตุ้มกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งตุ้มจะไม่เสียน้ำตาให้ในสวนนี้เลยเพราะว่าตุ้มอยากให้ยายรู้ว่าชีวิตคนเรามันเอาแน่เอานอนไม่ได้อะคือตุ้มอยากให้การจากไปของยายเหมือนเป็นครูสอนพวกเราด้วยนะว่าช่วงเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่อะถ้ามีโอกาสทำอะไรอะให้รีบทำเพราะเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะได้ทำมันไหมยายก็เหมือนแบบมาทำช่องมาสร้างความสุขให้กับเพื่อนๆถ้าไม่ใช่ยายรายการยัยตูมก็คงไม่มาได้ถึงทุกวันนี้คนซับในช่องตูมก็คงไม่ได้เยอะเท่าทุกวันนี้นะครับต้องขอบคุณยายแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่เป็นแฟนคลับยายแม้กระทั่งหนึ่งปีผ่านไปไม่ได้มีคอนเทนต์ยายออกมาก็ยังคงไปดูคลิปเก่าๆยังคงแชร์คลิปเก่าๆและยังคงมาเม้นส่งข้อความหาตูมเสมอว่าพี่มะตูมคะถ้ามีโอกาสแวะไปสวนยายบ้างนะดูแล้วคิดถึงยายจังตูมก็เลยถือศักราชใหม่ครับครบรอบหนึ่งปีตูมก็เลยอยากจะประกาศให้เพื่อนๆฟังตรงนี้แล้วครับว่าตูมตัดสินใจแล้วครับว่าตูมจะกลับมาทำรายการที่สวนยายอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งชื่อว่ารายการสวนยายสหายตูมครับจะเป็นรายการที่มะตูมเนี่ยนำเพื่อนๆโดยเฉพาะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลยนะครับผู้ใหญ่ที่ตูมเคารพนับถือต่างๆอายุสี่สิบอัพเป็นต้นไปเนี่ยมะตูมอยากจะให้ผู้ใหญ่เหล่านั้นเนี่ยมาที่สวนตูมและพาตูมไปเก็บของในสวนมาทำกับข้าวเหมือนตอนที่ยายอยู่คือตูมเชื่อว่ายายคงอยากเห็นสวนเขามีชีวิตซึ่งตูมก็คงจะทำได้เต็มที่ก็คือการนำพาชีวิตและโลกภายนอกมาทำคอนเทนต์ในนี้มาทำกิจกรรมในสวนยายเพื่อให้ยายเห็นว่าลูกหลานยังคงมาหาเขาอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากเห็นใครมาบุกสวนยัยตูมลองคอมเมนต์มาถือว่าเป็นแนวทางให้ทีมงานได้ติดต่อประสานงานไปด้วยนะครับ จะพูดความรู้สึกไม่เอาวันนี้ดีกว่าเอาความรู้สึกตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาดีกว่าตูมบอกเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หนักแล้วยากที่สุดในชีวิตของตูมมากๆเลยปีที่แล้วในช่วงนี้ครับช่วงเดือนสิงหาคมอะครับมันเป็นช่วงที่ตูมแบบเหมือนอยู่เหมือนตายทั้งเป็นมันเหมือนตูมหลงทางตูมไปไหนไม่ถูกเหมือนยายเข้ามาสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะยายมาทำให้คนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของตูมแล้วทำให้คนได้รักตูมมากขึ้นกว่าที่เขารักพอวันหนึ่งอยู่ๆตื่นมาแล้วเรารู้แล้วว่าไม่มีเขาแล้วอะครับมันมันมันยากมากเลยนะครับที่จะทำใจตูมบอกเลยนะว่าทุกวันนี้บางครั้งตูมยังแอบร้องไห้อยู่เลยอะมันเป็นเรื่องปกติที่เราสูญเสียแล้วเราจะทำใจไม่ได้ที่สำคัญคือตูมยังมีแฟนคลับคนดูที่เป็นทั้งแฟนคลับตูมและเป็นแฟนคลับยายของตูมอะครับที่ยังคงส่งกำลังใจให้ตูมทุกครั้งเวลาที่ตูมโพสต์ถึงยายเวลาตูมพูดถึงยายตามรายการต่างๆก็ยังจะมีคอมเมนต์เหล่านั้นอะคอยเป็นลมใต้ปีกและคอยเป็นเกราะกำบังที่ดีให้ตูมรู้สึกว่าถ้าเป็นหลานยายนงจริงๆต้องไม่จมทุกข์และไม่ร้องไห้นานตูมก็เลยเชื่อว่าถ้าวันนี้ยายยังอยู่ยายคงอยากเห็นตูมทำรายการต่อไปแน่ๆแบบไม่ใช่นั่งร้องไห้แล้วทิ้งสวนยายให้ตายไปกับยายอย่างแน่นอนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไว้เลยนะครับเพราะว่าตูมเชื่อว่ารายการนี้น่าจะเป็นรายการที่ไม่ใช่เห็นแค่บริบทของคนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่แต่ยังเห็นมุมมองการใช้ชีวิตและข้อคิดประสบการณ์จากคนรุ่นก่อนๆหรือว่าคนที่เขาอยู่และประสบการณ์เยอะมากกว่าเรามันเหมือนเป็นสอง gap generation ที่จะมาทำรายการด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วตูมเปิดกว้างเลยครับใครก็ได้ครับจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นคนในวงการก็ได้นะครับลองคอมเมนต์มาเผื่อเราจะได้เห็นมุมมองของผู้ใหญ่กับเด็กในสมัยนี้ตูมหวังว่ารายการสวนยายสหายตูมเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งรายการที่สามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของคนรอบตัวและคนในครอบครัวได้ใกล้แล้วก็ได้ชัดเจนมากขึ้นในช่องนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ตูมแล้วก็ยายตูมตูมเชื่อว่าถ้าวันนี้ยายตูมนั่งอยู่ตรงเนี้ยเป็นรายการคู่ของเราสองคนเนี่ยทุกคนคงจะมีความสุขแต่ตูมก็เชื่อว่าด้วยพลังรักและศรัทธาในตัวยายที่มีให้กับตูมและในตัวตูมที่มีให้กับยายตูมเชื่อว่าต่อให้วันนี้สวนยายไม่มียายแล้วรายการสวนยายสหายตูมจะสร้างความสุขและก็สาระและก็ความบันเทิงและก็ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นให้กับครอบครัวคุณอย่างแน่นอนยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รายการเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ